ไปดอนปวดหัวเลย ตีเรื่องตีเล่า นะ ไปเก็บกระเป๋ายัง
เรียบร้อยครับ
ฮะ อันนั้นเสื้อผ้ามึงป่ะเนี่ย ฮะ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าผม แต่ว่าให้เขาใครจะใส่ก็ใส่ไป
บอกไล่ เก็บกระเป๋ายัง ฝ้าวเลยฝ้าวเลยเจ๊ดอนไปส่ง ดอนเดี๋ยวแวะแวะส่งแล้วก็ไปซื้อกล้วยมาให้คุ้ยน้ำเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี พี่น้องผมที่ติดตาม ข่าวสาร นะครับ ตกทุกข์ได้ยากกันมามาขอพึ่งผ้าอาศัยกูบ่ได้ว่าสิมารับคนพวกมึงยังมาเฮ็ดงานไอ้ดามานี่ดิ มาขออยู่น้ำกูก็กินห้องก็นอนก็ให้นอนห้องแอร์อย่างดี สร้างปัญหากัน เอามึงนั่งนี่ มึงมีอะไรจะพูดก่อนไป เออจะได้ให้เขา
สวัสดีครับ
เอานี่ ถือไมค์ เพื่อจะจะพูด อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายข้อเท็จจริงให้ฟังนะมึงนั่งลง สองคนนี้นะครับ คือ กะ หลายคนบอกว่าคือรับคนพวกนี้มาทำงานจริงๆแล้วเขาผมมองว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ที่เขามาขออยู่มาขอเพิงผ้า นะครับ ถามว่าผมก็แทบจะไม่ได้มอบหมายงานอย่างที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับก็ให้อยู่เนี่ย ดูแลคอกควายดูแลฟาร์มไก่ชนผมด้านหลัง นะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้ให้มอบหมายงานในรายละเอียดที่เป็นงานฝีมืออะไรแทบทั้งสิ้น เมื่อวานผมก็ไปช่วยน้ำท่วมไปภารกิจในหน้าที่ตำรวจไปประชุม นะครับกลับมาผมนั่งอยู่ นั่งอยู่คอกควาย ด้วยมันเละ ตีเดียวกันอยู่นี่ ใส่กันอยู่ประมาณเกือบหานาทีผมก็ได้แรงๆลุยน้ำมาขาผมก็เป็นแผลบ่เศร้า ทราบข่าวว่ามึงก็เมาทั้งวันเออ กินตั้งเมื่อวานกินกี่โมงตั้งแต่กี่โมง
เมื่อวาน
อืม
ผมกินเบียร์ก็สามขวดครับ
อืมเมาตั้งแต่วัน แล้วก็เห็นว่าท้าตีไอ้ไลน์มาโดยตลอด ท้าตีคนอื่นไปทั่วถูกไหม
ครับ
เออ แล้วเป็นไงพอได้ตีกันแล้วเป็นไง เออสบายใจขึ้นยัง
ครับสบายใจขึ้น
เออ ก็เอาเป็นว่าแยกย้าย
ครับผม
นะ กูรู้ว่าไพ่พิษไพ่ถือนะ สำหรับกูกูก็ให้โอกาสมาเต็มที่แล้ว นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งมันขึ้นรถทัวร์ ไปเดินลุกเดินมา เป็นไงมึงยังมีอะไรกันอยู่เปล่า
ไม่มีอะไรแล้ว
ฮะ
พี่ขอโทษนะ
อ่าเป็นไรพี่
อ่าไป <coughs> ไปยัง อืมครับจันทบุรีหรือกลับเดช
นครศรีมาจากแล้วครับบัดนี้ครับ
อืม เราอามเรามึงไปไหน
กรุงเทพพี่
ฮะ
กลับกรุงเทพครับ
ไป ให้หนีทั้งสอง
เดี๋ยวผมไปแล้วผมส่งส่งน้องชายผมมาอยู่กับพี่นะ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวดอนไปส่ง นะไปเดินไป ก็ให้ตัดสินใจนะครับก็คือว่าแหละ ทิศถือบรูยุ่มกันนะมีปัญหากันก็ต้องให้ออกไปทั้งคู่ เรื่องเล่าก็คือเจ้าอาร์มเนี่ยท่าตีมูมาโดยตลอดท่าตีบางทีละบางทีก็เที่ยวไปบอกพนักงานฟาร์มมือน้ำอยู่ว่าพี่พี่อาร์ม เป็นยังว่าคือท่าตีแต่ผมแท้ท่าตีมาสามวันติด แล้วล่าสุดก็คือเมื่อคืนบักอาร์มเนี่ยเป็นคนถูบห้อง พังเบิด บางทีก็คือทนไม่ไหว ก็เลยได้ตีกัน คนพวกนี้ก็ต่างคนต่างลำบากมามาขอผมอยู่ บอกเลยว่าผมไม่ใช่ว่ารับทำงานนะครับไม่ใช่ว่าทำไมผมต้องรับคนพวกนี้ทำงาน นี่คือเป็นการให้ชีวิตเขาให้ ให้ที่พักพิงเขา ให้เขาได้มีที่กินที่อยู่ที่นอน นะครับ แทบจะไม่ได้ให้ทำอะไร ไม่ได้เกี่ยวกับงานธุรกิจที่สร้างพบปะประชาชนของผมเลย ให้อยู่ด้านหลังฟาร์มไก่ชน อยู่กับคอกควายผม อยู่กับวัวผม ดีที่ผมอยู่เมื่อคืน ถ้าผมไม่อยู่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ <coughs> อืม บักนึงกะเรียกมาคุยตอนเมื่อคืนกับว่ามันทนบ่ไหวบักไล่เนี่ย บักเสือเหลืองเมื่อคืนนี่ก็ว่ามันถือท่าตีมาตลอด บักอามนี่ก็คือ จากข้อมูลของพนักงานฟาร์มบอกว่าเมาตั้งแต่เช้า เฮ็ดบ่เฮ็ดหยัง อ่าขี่รถตกคันแท่หน้าอีกจนไอ้หมู่ได้ไปยกรถขึ้น อ่า มาเฮ้ยมาสองคนมึง อ่ะมาโอโอเค อ่าไปเขียนนางเขียนให้มันเรียบร้อย
พ่อ
เอาลูก
ไปแล้วเด้อพ่อ
อ่าเดินทางปลอดภัย วาสนาของเราอยู่ร่วมกันแค่นี้
ไปแล้วเด้ อ <laughs>
เอ้ยว่างถิ่มก่อนเลยวะถิ่มลง เออถิ่มลง ไปโชคดีทั้งคู่ ขึ้นรถ นะดอนไปส่ง ไปยังไปเอากุญแจ อ่ามียังอยากจะบอกวะก่อนจากไป ฮะ
ก่อนจากไปนะครับ
เออมานี่มายืนฝั่งนี้ อ่า เอาเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นยังไง
ผมก็อยาก
อ่า
เรื่องเมื่อคืนนี้ก็ ถือว่ามันจบไปแล้วเพราะว่าเราวัดใจกันแล้วไง
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนี่ต้องขอบคุณพี่จอนนี่มาก ที่ได้รับมาดูแลมาให้กินข้าวกินน้ำ สามมื้อเนี่ยครับ ผมก็อยาก พูดว่าพี่จอนนี่ดีนะครับ ถ้าใครมาอยู่กับพี่จอนนี่ก็แบบทำตัวดีๆหน่อยอย่าทำตัวเหมือนผม เพราะผมเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี แต่คนเรามันต้องมีหนทางของมันนะครับผม
มึงไล่มียังอยากบอกว่าเอา บอกมึงดี จะอธิบายดิเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นไงเพราะยังที่ต้องเดขนาดนั้น
สวัสดีครับ
เออ
บ่มีหยังดอกครับมีแต่เพิ่นมาท้าตีผมนั่นแหละครับผมก็เลยได้จัดให้เพิ่นครับ
อ่า
ครับ ผมก็อยากถามเพิ่นอยู่ว่าเป็นหยังคือมาหาเรื่องผมนะครับนะ
อ่า
ผมก็จัดให้เล่าแล้วล่ะครับให้มันแล้วซะ <laughs> กระสันเล่าบ่แล้วครับกระสันเล่าบ่แล้วครับผมก็เลยต้องจัดให้เล่าครับ เราต้องการแห้งยังวะครับเรามาท้าตีผมเนาะ
เออ
ผมก็บ่มีหยังเว้าครับส่ำนี้แหละครับ
อ่าก็โชคดีน้องทั้งสองเนอะ
ครับ
ไปก็ดูแลได้ส่ำนี้ล่ะ กูก็บ่ฮู้ว่าจังไดคัน กูก็บ่อยากจะไล่คนดอกกูชีวิตกูบ่เคยไล่ไผหนี ส่วนใหญ่สิหนีกันโดยปัญหาของเจ้าของเอง นะ กูก็เป็นเวรเป็นกรรมกูจังไดก็บ่รู้ที่กูต้องมาให้พวกมึง ไล่พวกมึงหนีเฮ้ยกูไม่ได้ไล่หนีนะแต่มันถึงจำเป็นต้องนะ พ่อแม่กูเมียกูเขาบอกให้ให้ไปอยู่ที่อื่น อืม ไงวะเนี่ย นี่แหละครับ จะให้พี่น้องเขาได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตคน นะครับเพื่อได้กลับมามองตัวเอง และก็ปรับปรุงแก้ไขใส่ชีวิตในด้านการใส่ชีวิตของตัวเอง นะครับ จะให้เขาแก้เปลี่ยนนิสัยพวกเขาก็คงจะเป็นไปบ่ได้ เขาเขาคงจะเป็นแบบนี้จนมือตายของพวกเขา เพียงแต่พวกเขา ที่เบิ่งเขา ก็ต้องกลับมาดูตัวเอง กลับมา หันมามองเจ้าของเพื่อจะใช้ชีวิต แบบใดนะจังสิบ่ได้เป็นอย่างเช่นพวกเขา สองคนนี่เขาก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อย่างอาร์มนี่ก็คือขันอย่างที่บอกขันกินเราละเพี้ยนไปเลย เอ่อเหตุการณ์เมื่อคืนก็เป็นเหตุการณ์ที่มึงที่มึงไม่รักษาคำพูดกับพี่ไง
ใช่
เออ มึงบอกว่ามึงสิเศร้ากินเหล้ากินเบียร์ กูบ่อยู่หมู่บ้านกูไปน้ำท่วมกูไปประชุมกูกลับมามึงเมาเบิดคืนบางทีก็ว่า ถึกท่าตีถึกท่าตีจนเขามันก็ได้ จนได้ตีกัน เออ ไปตามเส้นทางเจ้าของ เนาะ เออ ไปขึ้นรถ ดอนไปเอากล้วยมานำเด้อ เฮ้ยเดี๋ยวกูจะโอนตังค์ให้ดอน ให้ค่ารถ อ่า ดอนส่งมันขึ้นรถตู้ มึงสินั่งในในน้ำกันหรือสินั่งนอก ฮะ เออมึงจะตีกันได้เว้ย เฮ้ยมึงจะมีปัญหากันระหว่างเดินทางไหมนี่
ไม่มีครับผม
ฮะ
จบแล้ว
เอาเอาไม้มาดิเดี๋ยวลืม
โอ้ลืม
ดอน ส่งบักไล่ใส่รถสองแถว ส่งบักนี้ใส่รถตู้ นะ มึงสิครับเดชอุดมก่อนแม่นบ่ เออสันเทบักนี้นั่งรถสองแถวไปเดชอุดมบักนี้นั่งรถตู้ไปสถานีรถไฟ นะ เอามึงนั่งนี่ไอ้อาม บักไล่ ไล่มึงนั่ง
ผมไปยังครับผมเห็นยังเข้าหรอกครับ
ฮะ
ผมเห็นยังมันหรอกครับ
อ่า ไปส่ง เฮ้ย ไป ไปโชคดีเว้ยผม ไอ้กับซอยเดี๋ยวซ้ำนี่ละ โอ้ยเนาะชีวิตคนเฮา สาธุปูญา ปกปักรักษา พี่น้องเฮา ผมก็ดูแลเขาได้สำนีเด้อปูญาเด้อเขาเฮ็ดโตเขาเอง ไปโชคดี